คุณมดดำคชาภาร่วมแสดงความยินดีในงานฉลองก้าวสู่ปีที่ แปด ของ Amarante Clinic จัดขึ้นที่ Amarante Clinic สาขาบางนา อเวนิว For You Park เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พร้อมยอมรับหน้าเด็กลงด้วยโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์จริง แม้ช่วงแรกจะกลัวมากก็ตามเพราะอ่านข่าวไม่ดีเกี่ยวกับฟิลเลอร์มาเยอะ แต่เพราะได้ยินชื่อเสียงจากคนในวงการ ทำให้เชื่อมั่นในความสามารถของคุณหมอต้น จาก Amarante Clinic ที่เป็นระดับอาจารย์แพทย์ผู้สอนฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์จึงยอมเปิดใจ และผลลัพธ์ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ประทับใจจนต้องบอกต่อพี่น้องในวงการ และกลายเป็นลูกค้าประจำของ Amarante Clinic ในที่สุด
ก็ทางเราเนี่ยนะครับก็เปิดมาประมาณเกือบเข้าสู่ปีที่ แปด แล้วครับ ก็ให้บริการในเรื่องของอาความสวยความงามดูแลผิวหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่าปรับแต่งรูปหน้านะฮะดูแลทำทรีทเมนต์เลเซอร์ผิวหน้า หรือว่าตอนนี้เราก็มีแผนจะทำเรื่องของศัลยกรรมเริ่มเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ได้รับรางวัลของบริษัทฟิลเลอร์ของบริษัท Allergan นี่เป็นบริษัทของอเมริกาครับเราได้รับรางวัลอ่ามีมียอดใช้สูงสุดติดต่อกันมา หกเจ็ด ปีแล้วนะครับ โดยที่ปีล่าสุดเนี่ยได้รับรางวัลสูงสุดทั้ง สาม พอร์ตของบริษัท Allergan เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟิลเลอร์ตัวโบท็อกซ์หรือว่าตัวเครื่องอ่าช่วยในเรื่องของสัดส่วนก็คือ CoolSculpt นะครับ
ค่ะ
คุณมดดำน่ารักมากครับ
ว้ายจริงเหรอ
คุณมดดำน่ารักมากครับ ก็คุณมดดำเนี่ยครับจริงๆเรื่องของปัญหาของมดดำเนี่ยจริงๆคุณมดดำเนี่ยโครงสร้างใบหน้าค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่ว่า
ไม่ดีฮะแก้ตลอด
อาจจะมีบางส่วนที่แบบอาจจะมาปรับให้บ้างอะไรเงี้ยฮะแล้วทำให้โครงสร้างของมดดำเนี่ยดูเป๊ะขึ้นดูเด็กดูหวานขึ้นด้วยนะครับดูละมุนขึ้น
ค่ะ
ตอนแรกไม่กล้าฉีดฟิลเลอร์ไง
ค่ะ
ฉีดแต่โบท็อกซ์เสร็จแล้ว มันดื้อโบท็อกซ์อ่ะฉีดแล้วไม่ขึ้นอ่ะ แทบจะกินอยู่แล้วเมื่อก่อนแบบฉีดโบท็อกซ์ทุกอาทิตย์นะ
เอาเหรอคะ
จนแบบฉีดแล้วทำไมกูยิ่งฉีดยิ่งย้วยวะอะไรเงี้ยนึกออกปะล่ะ ปรากฏว่าหมอก็เลยมาหาหมอหมอบอกเฮ้ยคุณจะต้องเริ่มฟิลเลอร์แล้ว แต่เราอ่านข่าวฟิลเลอร์ตาบอดตลอดเลยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ถูกต้องป่ะฟิลเลอร์ไม่เน่าก็ตาบอดอะไรเงี้ย ปรากฏหมอบอกเฮ้ยคุณใจเย็นๆก่อนอะไรเงี้ย ก็ หลังจากนั้นหมอบอกเนี่ยคุณก็ตรงนี้ก็ย้วยแล้วเนี่ย หมอก็ค่อยๆเริ่มปรับแล้วก็ได้มีโอกาสชอบชอบอะไรที่แบบว่าเทคโนโลยีใหม่ๆกับหมอคนแรกเลยในชีวิตฮะ
ค่ะ
ไม่เคยฉีดปกติเนี่ยโบท็อกเนี่ยฉีดกันแบบสู้ตายตอนแรกก็บอกว่าปาล์ม ปาล์มช่วยดูข้อมูลก่อนนะก็คือเอาละบอก แม่แม่แม่ใจได้เลยแบบว่าหมอเขาเป็นของอาจารย์หมออย่างที่สองปุ๊บอุ้ยอาจารย์หมอจะมันดูเด็กแล้วหล่ออย่างงี้วะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะก็เลยปาล์มไหนลองมาสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกดีขึ้น
ส่วนใหญ่ในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยเราก็พยายามดูนวัตกรรมที่ใหม่ณตอนนี้นะครับแล้วก็ผ่านอย.ทั้งเมืองนอกแล้วก็เมืองไทยนะครับอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเราก็เอานวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการ lifting เข้ามาใหม่ก็อย่างเช่นพวกกลุ่มโปรแกรม M-Face ที่ช่วยในเรื่องของการ lifting แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระชับผิวไปในตัวโดยที่ใช้เวลาสั้นมากแค่ ยี่สิบนาทีเราก็ไม่เจ็บด้วย
อืม
ใช่ครับ
Emface ตัวเนี้ยมันดีมาก
ค่ะ
ก็คือเป็นคนที่ชอบอ่านอยู่แล้วอะพวกนวัตกรรมของหมออะไรเงี้ย
ค่ะ
ปรากฏว่านี่มันมีการใช้คลื่นแม่เหล็ก มันมีการใช้แบบว่าคลื่นวิทยุอะไรเงี้ยมาทำเกี่ยวกับเออทำให้หน้าเราไม่เยินกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็ก็ก็คนเราไอเด็กดงดูดีขึ้น ไม่รู้ว่าแต่มันไม่เยินมากขึ้นจบแล้วเนาะ
ก็เป็นมีมีเพื่อนดาราตาม
ไอ้ดู ไอ้ที่แบบว่าถ้าสมมติแอปบอกดีขึ้นสวยขึ้นมันไม่ได้สวยขึ้นนะแต่มันแบบว่าเออไม่ไม่น่าเกลียดกว่าเดิมจบแล้ว
เอาตัวเราดีกว่า
ถูกต้องมาตื่นมา ไม่ต้องตกใจกับหน้าตัวเองพอแล้วแค่นั้นพอแล้วก็แบบว่าอย่างที่แบบว่า หลายๆคนอะบางทีแบบเฮ้ยอย่างอีพอยยังไงแบบว่าถ้าสมมติมันไม่มาทำเนี่ยมันกลัวเข็มอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าถ้าพวกมึงไม่ทำก็ไปอยู่บาร์โฮสเพราะว่ามึงไม่มีโอกาสได้แบบว่า ก็เล่นละครไปแล้วหน้าใหญ่ เหมาะกับเล่นกับวัวกับควายอ่ะจนในที่สุดเฮ้ยไอ้พอยมาทำปุ๊บเอออย่างนั้นอ่ะมันก็ยังบอกหล่อขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมือเบาเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ต้องยอมรับว่าหมอเก่งอ่ะแล้วก็อย่างฟิลลงฟิลเลอร์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลามันมาทำกับหมอ มันทำสามารถทำงานต่อได้เลยอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกมาหาหมอตอนแรกคิดว่าไอ้ปุ๊กโกะเขาพยายามจะเป่าหูแม่แม่ต้องไปเกาหลีกับหนูนะ
ค่ะ
บอกปุ๊กโกะแต่ไปเกาหลีไม่ต้องอยู่กี่วันสิบวันแม่อ๋อมึงทำไปคนเดียวแต่กูยอมเยินคือแบบ มันไม่สามารถหยุดงานที่สิบวันอ่ะก็เลยบอกหมอสองอย่างคือตามันตกสุดๆแล้วเนี่ยเอายังไงดี
ค่ะ
หมอบอกถ้าอย่างนั้นคุณลองเอาฟิลเลอร์ฉีดก่อนว่ามันขึ้นหรือเปล่าไม่กูแบบก็ยังมันก็บอกไงไอ้สวยมันคงไม่สวยหรอกแต่อย่าให้เยินแล้วก็ตกใจกว่าเดิมพอแล้วอืม
ส่วนใหญ่เราก็ตั้งราคาเป็น reasonable price อะครับก็อยู่ในระดับที่จับต้องได้อยู่ในระดับที่เหมาะสมอยู่แล้วครับ
ซึ่งเนี้ยมันดูถูกกว่าไปทำที่เมืองนอกอะ
ค่ะ
แล้วแบบว่ามันได้ผลระยะยาวแล้วก็มีคน follow up ให้คุณต่อด้วย
มีครับแต่ว่าเราก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมนิดหนึ่งครับก็คือเรื่องของ plan ในการอ่าจัดในเรื่องของอ่าองค์ความรู้ต่างๆหรือว่าเตรียมแพทย์ให้อ่าทุกๆสาขาเนี่ยให้มีคุณภาพใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นะครับก็คือเราดูเรื่องของคุณภาพด้วยจริงๆฟิลเลอร์นี่ก็เพิ่งเป็นข่าวไม่นานมานี้เองนะฮะก็คือที่ฉีดไปแล้วเนื้อตายตรงบริเวณร่องแก้มเนาะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยโดยตัวมันตัวของมันเองอะครับฟิลเลอร์เนี่ยเป็นสารที่ผ่าน
ค่ะ
อย. แล้วก็คือ เอช เอ Filler นะครับคือ Hyaluronic Acid ซึ่งคำว่าฟิลเลอร์จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาพรวมทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่าซิลิโคนหรือว่าเป็นฟิลเลอร์สมัยก่อนที่มันอยู่ถาวรที่เป็นคล้ายๆพวกคอลลาเจนต่างๆนะครับแต่ว่าตัวที่ผ่าน อย. ในปัจจุบันอย่างเดียวเนี่ยก็จะเป็น เอช เอ หรือว่า Hyaluronic Acid ซึ่งตรงเนี้ยส่วนใหญ่ในคลินิกก็ใช้กลุ่มพวกนี้กันอยู่แล้วซึ่งค่อนข้างปลอดภัยแต่ว่าการที่มันเกิดผลข้างเคียงต่างๆเนี่ยแสดงว่ามันเกิดขึ้นในเรื่องของเทคนิคต่างๆที่ฉีดหรือว่ามันไปอยู่ผิดที่ผิดทางเช่นเราให้ฉีดในชั้นลึกหรือว่าเราให้ฉีดในส่วนของบริเวณเนื้อเยื่อเราแต่เรามันมันไปเข้าเส้นเลือดมันก็เลยอุดตันทำให้เกิดเนื้อตายหรือว่าไหลเวียนไปอุดตันเส้นเลือดเลี้ยงตาทำให้ตาบอดได้ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากให้ดูในเรื่องของการเลือกฟิลเลอร์คือหนึ่งก็คือเรื่องของอ่าตัวคนฉีดด้วยนะครับส่วนใหญ่มักจะมีข่าวเนี่ยคือเป็นไปฉีดกันข้างนอก
หมอกระเป๋างั้นเลย
นะฮะล่าสุดนี้ก็หมอกระเป๋านะฮะเห็นที่ที่เนื้อเน่าตรงบริเวณร่องแก้มอะไรเงี้ยฮะนะฮะหมอกระเป๋าซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องให้เป็นแพทย์แล้วก็แพทย์ที่มีประสบการณ์ในการฉีดนะครับหรือว่ารู้กายวิภาคเป็นอย่างดีนะครับอันที่สองคือเรื่องของ สถานพยาบาลคือฉีดในสถานพยาบาลเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไปฉีดกันข้างนอก ซึ่งพวกนี้แหละจะทำให้มีการติดเชื้อได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่มีการฆ่าเชื้ออะไรเลย และอันที่ สาม คือผลิตภัณฑ์ต้องได้มาตรฐานด้วยนะฮะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องเป็น เอช เอ Filler แล้วก็ผ่านการรับรองของ อย.ไทยและ อย.นอกด้วยนะครับ
แน่นอนว่าวันนี้มันทำว่าการฉีดการเติมเต็มอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะมันหากันเยอะมากในประเทศไทยอ่ะแต่เวลาคุณจะเลือกคุณต้องดูดีๆด้วยว่า เฮ้ยบางทีฉีดถูกแต่รักษาเนี่ยแพงกว่าค่าฉีดอีกมันไม่คุ้มกัน โดยเฉพาะเวลาคุณจะเลือกหมอขอเอาหมอที่รู้สรีระหมอที่รู้แบบว่าโครงสร้างหน้าอะไรเงี้ยมันปลอดภัยสำหรับตัวเองดีกว่าไม่มีใครอยากแก่ไม่มีใครอยากเยินหรอกแต่ก็ไม่มีใครอยากอุบาทหรือแบบว่าอยากเละอยากเน่าอ่ะก็อยู่ที่ตัวเราเลือกแล้วล่ะเนาะ
คลินิกนะครับก็อยู่ที่อ่า พหลโยธินซอยเจ็ดครับซอยอารีนะครับอาคารบ้านยศวดีอยู่ชั้นชั้นหนึ่งเลยนะครับอยู่ข้างอยู่เอาตอนนี้ร้านอ่ะร้านอิตาเลียนปิดแล้วนะครับก็อยู่ตรงอาคาร
ปิดแล้วเหรอ
อิตาเลียนปิดแล้วครับ
ว้าย
<laughs> อยู่ตรงอยู่ตรงบ้านยศวดีครับนะฮะพหลโยธินซอยเจ็ดนะอยู่ชั้นล่างเลยแล้วก็เข้ามาตรงซอยอารีปั๊บเนี่ยประมาณสักสองร้อยเมตรก็จะเห็นอาคารบ้านยศวดีแล้วคลินิกจะอยู่ชั้นชั้นล่างสุดเลยนะครับอยู่ติดถนน
อ๋อ อืม
นะครับแล้วก็สาขานี้ก็อยู่ตรง for โครงการ For You Park นะครับก็ออกจากเส้นบางนาตราดนะฮะลงลงทางด่วนแล้วก็ออกถนนเทพรัตน์แล้วก็ขับอีกประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรก็ถึงละ